เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่นะครับลูกค้าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะฮะ YAMAHA MT-15 นั่นเองนะครับผมนะคันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยครับลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำเงานะครับผมมาพร้อมกับโช้คหน้า upside down นะฮะแล้วมีของแต่งเป็นกระจกติดปลายแฮนด์แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผมนะแต่ว่าท้ายเป็นท้ายเดิมยาวๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆครับลูกค้านะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ 42,584 กิโลนั่นเองนะฮะสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลย มาพร้อมกับไฟหน้า LED นะครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะล้อเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังเลย ชุดสีฝั่งนี้สวยใสเหมือนฝั่งนู้นเลยครับผมอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยใสกริบๆเลยครับลูกค้าโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบนะฮะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเพียงเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะหากใครสนใจก็รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะสวยๆแน่นอน เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ